วันหนึ่งเรามองตั้งแต่เด็กเลยไหมครับว่าวันหนึ่งฉันก็คงจะต้อง
ใช่ครับ
เรียนสายธุรกิจแล้วก็ทำธุรกิจทำต่อกับที่บ้านนี่แหละ
ยังไม่ได้คิด
Just once, can we figure out what
เผอิญมันมีดราม่าขึ้นมานิดนึงในเรื่องของชุดพิธีการ
ครับ
คนดูให้ความสนใจเกี่ยวกับชุดกีฬามากขึ้น
แล้วมองยังไงกับเทรนด์ของเสื้อผ้าแฟชั่นที่คราวนี้เรื่องของเสื้อผ้ากีฬาไม่ได้ออกแบบมาแค่นักกีฬาเท่านั้น
โอ้
อีกหนึ่งความท้าทายนี่คือเราจะต้องมาแสดงความสามารถเป็นหัวหน้าเป็นต่างๆนานาอย่างเงี้ย
หมดเลยหมดเลยก็
มันมีความท้าทายเยอะไหมครับ
ชอบทำอะไรด้วยคนตัวคนเดียวอ่ะคือไม่อยากทำรายงานกลุ่ม <laughs> อันนี้ชัดอันนี้ชัดแล้ว
Independent เดี่ยวๆเลย
จูเพราะว่า
เหมือนเป็นชื่ออัลบั้มยังไงไม่รู้นะแล้วเรามีความฝันตั้งแต่เด็กเลยมาว่าวันหนึ่งเราอยากเป็นศิลปินมีเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ย
ไม่มี ยังไม่มี
หรือชาติที่แล้วเรานั้นรักกัน
สวัสดีครับผมเอิร์ธ ศัลย์ อิทธิสุขนันท์ครับและนี่คือเอิร์ธ ศัลย์ อิทธินะครับกับ Earthtalk Talk to the Earth ครับรายการที่อยากจะแบ่งปันเรื่องราวของเคล็ดลับความรู้กับคนร่วมคุยครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันแน่นอนครับแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับแน่นอนเพราะทุกคนอยู่บนโลกใบนี้การจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งง่ายนิดเดียวนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ คนร่วมคุยวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพี่คนคุ้นเคยครับไม่ได้เจอมาสักระยะหนึ่งแต่ก็เห็นเลยว่าเป็นหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยนะครับว่าบริหารทั้งเรื่องของธุรกิจที่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องทำครับคนเราต้องทำงานแต่แน่นอนครับมันสามารถบริหารแล้วก็เราใช้ชีวิตควบคู่ไปกับสิ่งที่ตัวเองรักได้เพราะหลายคนบอกว่าถ้าเลือกที่ตัวเองรักอย่างเดียวเราจะเอาอะไรกินและบางครั้งมันก็จะมีเงื่อนไขเรื่องของการสานต่อธุรกิจที่บ้านธุรกิจครอบครัวทำยังไงจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทั้งตัวเราทั้งครอบครัวด้วยแต่ไงเราก็ต้องดูแลหัวใจเราด้วยเราจะมาดูแง่คิดจากพี่ชายคนนี้นะครับพี่ทรงนั่นเองสวัสดีครับแนะนำแบบนี้ถูกไหมเพราะจริงๆก็คือ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ ได้ครับ
ต้องรับผิดชอบธุรกิจ
ครับก็เป็นธุรกิจตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณอาครับ
แล้วก็ต้องรับผิดชอบความชอบของตัวเอง
อันนั้นก็แจมไปในแต่ละปีแต่ละช่วงอายุ
สถานที่ที่นั่งเห็นโลโก้แบบนี้ก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมนะครับคำว่า Grand Sport จริงๆมาจากอะไรอ่ะ
ชื่อบริษัทภาษาจีนก็ชื่อกวงหัว แปลว่าแสงสว่างอะไรเงี้ยความรุ่งโรจน์มันมีโรงหนังแกรนในสมัยก่อนเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะกอไก่คำออกเสียงมันใกล้ๆเคียงกันแล้วก็ชื่อน่าจะฟังดูเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าเป็นสากลมากกว่าก็เลยตกลงกันว่าเอาเป็นว่า Grand Sport
คุณพ่อเนอะเป็นคนมี vision ชัดเจนเลยนะเพราะว่าคำว่า
ครับ
Grand Sport มันก็สมชื่อมันแปลความหมายตรงตัวจริงๆเลยมัน
ครับ ใช่ หลายคนบอกว่าเอ๊ะคิดได้ยังไงเนี่ยใช้คำนี้มันดูเป็นสากลเลย จุดเริ่มต้นมาจากคุณพ่อเป็นนักบาสมีโอกาสได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเดินทางไปแข่งกีฬาประเทศต่างๆทีนี้พอเดินทางไปเมืองนอกบ่อยๆก็นักกีฬาก็ชอบซื้อสินค้าเมืองนอกกลับมามันจะมีแบรนด์นอก ก็พอคุณพ่อกลับมาปุ๊บก็มานั่งคุยกับคุณอาผู้หญิงก็บอกว่าเอ๊ะเรามาทำเสื้อผ้ากันเองดีไหมเพื่อให้คนไทยได้ใส่เสื้อผ้าคุณภาพดีๆในราคาที่จับต้องได้
ครับ
ก็เลยให้คุณอาคนที่ถัดมาเนี่ย ไปเรียน โรงเรียนสอนตัดเย็บระพีพอชุดเหล่านั้นเนี่ยถูกลงมาถ่ายทอดสู่ ชุดกีฬาเนี่ยมันเลยทำให้ฝีเข็มทุกอย่างมันเนี้ยบมากต้นตรงนั้นแล้วก็
แต่บอกว่าจริงๆคำว่า grand sport มันก็ไม่ได้มีเฉพาะสปอร์ตนะตอนแรกๆที่จุดเริ่มต้น
ใช่ใช่ก็คือว่าในร้านกีฬาเนี่ยก็จะขายหลายๆอย่างมีเครื่องเขียนมีเครื่องดนตรี
อือฮึ
หลักๆก็คือว่าอะไรที่เป็นกิจกรรมของนักเรียน นักเรียนก็เรียนดนตรีด้วย
อ่า
หนังสือด้วยอะไรด้วย ก็จุดเริ่มต้นอยู่ตรงวงเวียน22 2504
โอ้
ใช่ครับ
อือหือ
ทีนี้พอทำการค้าไปเรื่อยๆหลักๆเนื่องจากว่าพอเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ เราชำนาญด้านกีฬามากขึ้นก็บอกว่าน่าจะขยับขยายออกมาในสู่ถนนใหญ่
อือหือ
ก็เลยได้ที่ตรงประตูน้ำตรงเชิงสะพานลอยประตูน้ำซึ่งผมก็เกิดจากที่นั่น
อ่า อือหือ
ในช่วงนั้นแต่
เติบโตที่นั่น
ไม่เชิงเติบโตคือเกิดที่นั่นก่อน
เกิดที่นั่นเลย
แล้วพอแป๊บเดียวมันถูกย้ายอีกแล้วพอมันเป็นกีฬาจ๋าๆก็มีคนแนะนำอีกว่าควรจะอยู่ข้างสนามศุภ
ข้างสนามกีฬานะ
สนามกีฬาใช่ควรจะไปในแหล่งที่มีนักกีฬาและเห็น
แล้วก็ขยับมา
เราก็มาที่ตรงเขาเรียกสี่แยกเจริญผลแล้วกันกับข้างสนามศุภตรงเนี้ยก็มาจะรู้สึกน่าจะมาเป็นเจ้าที่2ที่3เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีร้านกีฬาหลักๆอยู่
อือหือ แอบกระซิบก็คือพื้นที่จุฬาถูกไหม
ใช่
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็ย้ายมาตอนนั้นปี 2512 ทางจุฬาเองก็เหมือนเป็นสัญญาเซ้ง30 ปี
อือหือ
ก็อยู่ยาวๆในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยที่เรารู้ว่าจะหมดสัญญาเซ้ง30 ปีเราก็มีการหาทำเลที่อื่นก็คือมาได้ที่นี่ที่หัวหมาก
ครับผม
ครับ
ซึ่งมันก็มาอยู่ละแวกตรงข้าม
ตรงข้ามสนามกีฬาเป็นกลยุทธ์ในการว่าอย่างน้อยขายกีฬาต้องอยู่ใกล้กับผู้ที่มาเล่นกีฬา
อือหือ
แล้วก็การแข่งขันกีฬา
เรียกว่าพี่สงฆ์เติบโตมากับเสื้อผ้ากีฬาแล้วก็เราก็คลุกคลี วันหนึ่งเรามองตั้งแต่เด็กเลยไหมครับว่าวันหนึ่งฉันก็คงจะต้อง
ใช่ครับ
เรียนสายธุรกิจแล้วก็ทำธุรกิจทำต่อกับที่บ้านนี่แหละ
ยังไม่ได้คิด ก็เข้าเรียนตามที่ผู้ใหญ่เขาวางไว้ว่าต้องไปเรียนโรงเรียนนี้นะนี่แต่ก็พอสุดท้ายผมจบประถมที่กรุงเทพคริสเตียน
ครับ
แล้วก็ไปต่อ มัธยมต้นที่อัสสัมชัญบางรัก
อือหือ
แล้วก็ ไปเข้าที่
ครับ
ACC เนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าเราไปสายธุรกิจดีกว่าสุดท้ายก็ไปต่อที่แบก นะครับแล้วก็หลังจากทำงานสักพักหนึ่งก็ไปเรียนทางด้าน Sport Management ที่มหิดล ครับ
ซึ่งเอาเข้าจริงคุณพ่อปลูกฝังหรือบอกไหมว่าแบบว่าอย่างน้อยก็ต้องมาสานต่อไหมหรือเขาปลูกฝังยัง
ไม่ได้พูดแต่ว่าใช้วิธีลงมือทำให้เห็นแล้วก็ชวนลูกๆทุกคนเล่นกีฬาพี่น้องคุณพ่อเล่นกีฬาหมดลูกๆทุกคนหลานๆทุกคนเล่นกีฬาหมดเพราะมันใกล้สนามกีฬาทุกเช้าเราจะเข้าสนามกีฬาไป จะไปเดินก็ได้เตะบอลตีปิงปองเล่นบาสเล่นแบดปลูกฝังจากพฤติกรรม
อ่า
เนื่องจากพอเราได้มีโอกาสเล่นกีฬาเราก็มีความคุ้นเคยในเรื่องของ เขาเรียกน้ำใจนักกีฬาแล้วกันคือ มันจะถูกเรียนรู้ด้วยการสอนให้ทำ
อือหือ
รวมถึงธุรกิจเนี่ยถ้าไม่บอกว่าปลูกฝังไหมหรือว่าบังคับไหมว่าต้องต่อก็ไม่เชิงคือเอาเป็นว่าทุกครั้งที่อยู่หน้าร้านก็ต้องช่วยขายของหยิบของหยิบเสื้อขึ้นไปเบิกสต็อก
อือหือ
ช่วยเก็บตังค์ทอนเงินอะไรเงี้ยคือเราก็จะเห็นอยู่เงี้ยตั้งแต่เราเด็ก
จนวันหนึ่งเราคิดว่าพอตอนเรียนต่อปริญญาตรีคราวนี้มันต้องเลือกเอาแต่เรียนอัสสัมอันนั้นมันก็สายธุรกิจชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ มัน way นี้แล้วพอเลือกเรียนพาณิชย์เนี่ยมัน way นี้แล้วไม่ได้เลือกม.4
อือหือ
5 6ไม่ได้เลือกพอมาพาณิชย์คือรู้แล้วแหละว่าโอเคเราต้องต่อตรงนี้แน่นอน
อือหืออือหือ
ส่วนหนึ่งเรามีความชอบด้วยในเรื่องของกีฬาอะไรครับก็เลยเลือกเรียนบริหารธุรกิจแต่ว่าเอกที่เลือกคือเลือก
อือหือ
finance
อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยในเรื่องของการควบคุมเงินมันสำคัญ แล้วก็เนื่องจากพี่ชายเรียน marketing อยู่แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปเรียน marketing อีกไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรกันเนี้ยครับแต่ว่าเหตุผลที่เลือก finance คือไม่อยากทำรายงานกลุ่ม <laughs> อันนี้ชัดอันนี้ชัดเรา
independent เดี่ยวๆเลย
จูเพราะว่า
เหมือนเป็นชื่ออัลบั้มยังไงไม่รู้นะ
ใช่ใช่คือมีความแบบชอบทำอะไรด้วยคนตัวคนเดียวอะเวลาทำงานกลุ่มทีไรมันจะมีคนที่ไม่ทำอะ
อ่า
เราก็จะไม่รู้จะทำไงกับเขา
เพราะการตลาดมันต้องเป็นกลุ่ม
ใช่
เออเออจริง
เราก็ไม่เอาเรียนไฟแนนซ์ดีกว่าทำรายงานเดี่ยว
อ่าฮะ
สบายพิมพ์เองทำเองจบช่วงที่จบ A-BAC ใหม่ๆไปทำงานข้างนอกก่อนไปทำพวกจิวเวลรี่งานเงินก็ไปทำอยู่ปีหนึ่งก็อย่างน้อยได้ไปเรียนรู้การเป็นลูกจ้างด้วยอะไรด้วยครับ
เราคิดเองไหมหรือว่า
คิดเองคิดเองคิดเอง
ที่บ้านไม่บอกที่บ้าน
ที่บ้านไม่เคยบังคับบอกว่าเรียนจบแล้วต้องเข้ามาทำถ้าทำข้างนอกแล้วไปได้ดีทำเลย
อือหือ อ๋อคือเขาก็ไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเลย
ไม่บังคับไม่บังคับไม่บังคับแต่สิ่งที่พอครบปีนึงอะเรามองกลับเข้ามาข้างในพื้นที่ข้างในจะมีการขยายกลุ่มสินค้า
อือหือ
เป็นกลุ่ม เสื้อผ้าตอนนี้ชื่อ Onyx
อืมอืมอืม
Onyx เนี่ยจะเป็น Sport Casual ซึ่งมันก็เป็น way ที่โอเคเรามีความสนใจอยู่แล้วแล้วมันเป็นของใหม่ มันไม่ใช่เสื้อผ้าแข่งขันอะไรเงี้ยก็
อือหือ อ่า
เลยกลับมาทำใช่ใช่ก็เลยกลับเข้ามาความคาดหวังมันสูง
มันมีแฟชั่นด้วยบ้างอะไรอย่างนี้ อือหือ
เนื่องจากยุคผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เรียนสูงเพราะนั้นพอรุ่นลูกรุ่นหลานเรียนสูงเขาก็มีความคาดหวังว่าเรียนสูงแล้วต้องทำได้ดีกว่า เขาก็พูดเรียนแล้วก็ต้องเอากลับมาช่วยมาทำมันนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เขาคาดหวังแบบว่าเป็นตามที่เขาคาดหวัง
อืม อือหือ
มันก็ต้องมีการ พูดคุยกันเป็นระยะระยะ
อือหืออีกหนึ่งความท้าทายนี่คือเราจะต้องมาแสดงความสามารถเป็นหัวหน้าเป็นต่างๆนานาอย่างเงี้ย
หมดเลยหมดเลยก็
มันมีความท้าทายเยอะไหมครับ
มี เรามาในขณะที่มีพนักงานทำงานมาก่อนเรา
อือหือ
หลายสิบปีเขาก็จะดูว่าเอ๊ะแล้วเราทำได้ไหมเรามีความสามารถไหมมันก็มีการทดสอบกันอยู่เรื่อยๆครับ
ซึ่งแน่นอนเขาวัยวุฒิเขาต้องมากกว่าเรา
ใช่ใช่ใช่แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็ต้องเรียนรู้จากเขาอะถูกไหมครับเราก็ต้องเรียนรู้ว่าสิ่งที่พี่ทำกันมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องคิดให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นมีหน้าที่ support
อือหือ โดยอาจจะใช้วิธีการคิดของคนอีก Gen หนึ่ง
ใช่
หรือเทคโนโลยีเข้ามา support
ทั้งวิธีคิดทั้งวิธีสนับสนุน
อือหือ
เพราะว่าเขาทำมาก่อนแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่สนับสนุนให้เขาทำให้ดียิ่งขึ้น ถ้าจะให้พูดจริงๆก็คือว่าเรามาเรียนรู้จากคนเดิมเถอะเรียนรู้จากคนเดิมก่อนให้มากที่สุดให้เรารู้ว่าสิ่งที่เขาทำไว้นั่นมันคืออะไร
อือหือ
แล้วเรามีหน้าที่จัดการมันอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันดียิ่งขึ้น หาเครื่องมืออะไรมาเสริมให้
อืม
คนเก่ามีประสบการณ์แล้วเขาอาจจะมีเทคโนโลยีหรือเครื่องมือเก่า เราหาเครื่องมือใหม่เพื่อให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อือหือ
เขาก็มีความภูมิใจด้วย จริงๆ โลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนเร็ว
อือหือ
พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนเร็ว เพราะนั้นเราจะนิ่งๆไม่ได้ คือมันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามผู้บริโภคด้วยส่วน
อือหือครับผมอ่ะก่อนจะไปกับอีกหนึ่งด้านที่บอกว่าเป็นการบริหารเรื่องของสิ่งที่ตัวเองรักมองยังไงกับวงการกีฬาในประเทศไทย
มันยังสามารถไปได้อีกแต่มันไปไม่สุด เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันต้องรองรับ มันต้องพร้อม ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกีฬาหรือว่าเป็นกกทหรืออะไรก็ตามหรือสมาคมเนี่ย
อือหือ
มันจะต้องรับไม้ต่อให้ได้ เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักกีฬาเราไปให้ไกลยิ่งขึ้น
อืม นโยบายถ้าสานต่อกันเชื่อมกันมัน connect กันมันก็จะยิ่งดี
ใช่มันต้องสานต่อกัน ใช่ใช่ใช่มันคือมันเหมือนวิ่งผลัดอ่ะ
อ่าฮะ
มันต้องส่งไม้ต่อกัน เพราะยังไงสุดท้าย ultimate คือคนที่เล่นกีฬาจะต้องอยู่ได้ด้วยกีฬา
อ่าอ่าจริง
แต่ปรากฏว่าบ้านเราอ่ะนักกีฬาอาชีพมันยังไม่สามารถใช้เงินจากกีฬาอยู่ได้
เออจริงเนาะ
มันมีแค่บางคนเท่านั้นที่มันพุ่งขึ้นไปยกพวกกอล์ฟ
อ่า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 
พวกแบดที่มันเป็นกีฬาเฉพาะจริงๆแต่พอพวกทีมเนี่ยอย่างเอาฟุตบอลหรือวอลเลย์บอลเนี่ย ให้เขากินเงินเดือน นักกีฬาอาชีพอย่างเดียวบางทีเขาอยู่ไม่ได้
อืมอืม บางทีอาจจะมันอย่างที่เรารู้กันบ้านเราก็อาจจะไปพ่วงกับข้าราชการ
ใช่ใช่
การเป็นตำแหน่งทหารตำรวจอะไรก็แล้วแต่
ใช่ มันเริ่มต้นด้วยเอาคนที่สามารถปลีกเวลามาได้ คือ
อือหือ
หน่วยงานสี่เหล่าของราชการอ่ะ ก็มีนักกีฬากันอยู่แล้ว
อือหือ
ยุคแรกๆก็ดึงนักกีฬาเหล่านี้ออกมาเป็นทีมชาติกัน
อืม ครับผมนะครับอ่ะและอีกหนึ่งคำถามแล้วมองยังไงกับเทรนด์ของเสื้อผ้าแฟชั่นที่คราวนี้เรื่องของเสื้อผ้ากีฬาไม่ได้ออกแบบมาแค่นักกีฬาเท่านั้น
ด้วยกระแสของกีฬาแล้วก็แฟชั่นแล้วกันทั่วโลก
อือหือ
เราสังเกตเห็นว่าแบรนด์ใหญ่ๆ สมัยก่อนต้องทำเชิ้ตทำสูทอย่างเดียวแต่ปรากฏว่าตอนนี้เขามาทำเป็นเจอร์ซี่เป็นเสื้อกีฬากันหมด
อ่าอ่าอ่า อือหือ
ก็แสดงว่าวงการกีฬามันเข้าไปถึงทุกวงการจริงละไปทุกอณูเพียงแต่ว่าด้วยคุณภาพของเนื้อผ้าหรือการตัดเย็บที่เขาสามารถกล้าขายแพงอ่ะคือมันต้องลงวัตถุดิบที่ใช่จริงๆมันจะต้องมีระดับของตรงนี้อยู่นะครับรวมถึงถ้าเราทำเสื้อผ้าดีแฟนคลับของนักกีฬาคนนั้นก็อยากจะใส่ตามไปด้วยอะไรเงี้ย
อือหือ ซึ่งบางครั้งก็มันก็จะเป็นเรื่องของการปลูกฝังวัฒนธรรมที่เรายังพอรู้นะว่าแบบอย่างบางจังหวัดเราพูดเลยก็ได้อย่างบุรีรัมย์ชัดเจนก็คือเขาสามารถสร้างค่านิยมหรือวัฒนธรรมในการ
ครับ ให้ใส่ได้ใช่จังหวัด
ได้ทุกเทศกาลด้วย
ใช่อย่างนี้มันเป็นถือเป็น success factor นะจริงๆแล้วทุกๆกีฬาควรจะทำตาม มันควรจะมันกระจายลงสู่ชุมชนให้ได้อะไรเงี้ย
อืม อืมนะครับแล้วปัจจุบันในฐานะที่เป็นผู้บริหารระดับสูงของ Grand Sport Grand Sport เรามี segmentation ปัจจุบันยังไงครับ
จริงๆ Grand Sport ถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อเนี่ยเราวาไรตี้สุดละ เรามีตั้งแต่เสื้อผ้าระดับนักเรียนจนถึงทีมชาติจนถึงระดับอาชีพมีหมด แล้วก็รวมถึงตอนนี้เราก็มีพวก casual มีไลฟ์สไตล์ออกมาค่อนข้างเยอะ ถึงคุณไม่ได้เป็นนักกีฬาคุณก็สามารถใส่แล้วดูเท่ได้อะไรเงี้ย
แน่นอน Grand Sport เป็นหนึ่งองค์กรที่พัฒนาต่อเนื่องมีโปรเจกต์ใหม่ๆตลอดเวลา
ใช่ครับ
2025 อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อันนี้เป็นเหมือนแบบตัวแทนระดับประเทศเนาะ
ใช่ครับ ก็หลังจากที่เราได้เป็นผู้สนับสนุนคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ เราก็มีการพัฒนาสินค้าให้กับนักกีฬามาโดยตลอด วิจัยทั้งเนื้อผ้าทั้งการตัดเย็บทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงการเข้าไปพูดคุยกับนักกีฬา เพื่อทำให้ cutting ของเสื้อผ้าเนี่ยเหมาะสมกับนักกีฬามากที่สุด คนดูให้ความสนใจเกี่ยวกับชุดกีฬามากขึ้น ตั้งแต่โอลิมปิกที่ผ่านมา ถ้าสังเกตนะเผอิญมันมีดราม่าขึ้นมานิดนึงในเรื่องของชุดพิธีการ มันก็เลยถูกโยงมาที่ว่าเอ๊ะตกลงเปลี่ยนมาเป็นชุด Grand Sport เดินแทนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นปีต่อมาเนี่ยมันก็เป็นโจทย์ยากของทีม Grand Sport แล้วว่า มันเคยถึงจุดที่คนพูดถึงกันมากๆแล้วเนี่ย แล้วคอลเลกชันต่อไปเราจะทำยังไง เราก็ต้องให้ทีมงานเนี่ยตีโจทย์ใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับก็ปีนี้ซีเกมเนื่องจากซีเกมจัดที่ประเทศไทย ก็อยากจะ รณรงค์และเชิญชวนให้กับคนไทยได้มาเชียร์กีฬาเชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆครับเราใช้ชื่อคอลเลกชันว่า Made in Thailand Made with Spirit
นี่ใช่ไหมครับที่ใส่อยู่
ใช่เพราะว่ากระแสของสินค้า Made in Thailand เนี่ยมันจะต้องย้อนกลับมาแล้ว เพราะว่าเราเสียดุลให้กับ การนำเข้าเยอะนะครับก็เลยอยากจะย้ำว่า Made in Thailand Made with Spirit ทำด้วยหัวใจ ซึ่งมันก็ตรงกับสโลแกนของ Grand Sport คือ with Spirit with Grand Sport ครับแล้วก็นำลวดลายของ
กำลังจะบอกลายสวยมาก
สถาปัตยกรรมของ
พอสังเกตเข้าไปลึกๆเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นโครงสร้างของสถาปัตยกรรมไทย ก็เอามารวบรวมไว้ในนี้เพื่อให้แบบ ให้นักกีฬาใส่ก็ภูมิใจด้วยรวมถึงคนต่างชาติเห็นแล้วอยากได้ เชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะครับ เชียร์กีฬาด้วยกันซื้อเสื้อของนักกีฬาครับ
Wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong?
ในแง่ของการบริหารระหว่างสิ่งที่เราต้องทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นอาชีพอย่างจริงๆปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นอาชีพได้ไหมกับเรื่องของการเป็นศิลปิน
คือถ้านิยามของว่าอาชีพแปลว่าเราต้องมีรายได้นั้นเพื่อเลี้ยงชีพได้
อ่าฮะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ทำเพื่อส่งเสริม
fulfill ตัวเอง
fulfill เพื่อให้เรามีพลังในการทำงานอื่น
รู้ตัวเองว่ารักการร้องเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ๆ เรียนดนตรีตั้งแต่เด็ก เรียนขลุ่ย เรียนกีตาร์เรียนอะไรหลายอย่างเนี่ยเราชอบอยู่แล้ว มักจะได้คะแนนได้ดีทั้งหมด
อือฮึ
แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ประมาณ 10 ขวบคือประมาณป.4 เนี่ยไปเรียนอิเล็กโทน
อืม
พี่น้อง 3 คนเรียนหมดอิเล็กโทนสยามกลการ
เออจริงๆช่วงนั้นทุกคนฮิตเนอะทุกคนฮิตจะต้อง
เพราะว่าแกรนด์สปอร์ตอยู่ข้างสามสุขสยามกลการก็อยู่ข้างสามสุข
อ๋อใช่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนอะ
ก็เดินไปเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
อ่า
ปรากฏว่าพอเรียนคอร์สแรกปุ๊บเราชอบพอชอบปุ๊บก็เลยเรียนต่อจนจบเล่มสุดท้าย ครับ
ซึ่งณตอนนั้นมองกับความฝันของตัวเองยังไงเพราะบางคนถ้าณตอนนั้นก็ฉันก็อยากจะไปเป็นนักดนตรีเลยอยากอะไรเงี้ย
แค่ได้เล่นแล้วมีความสุขได้ฟังเสียงดนตรีก็มีความสุข
แล้วเรามีความฝันตั้งแต่เด็กเลยมาว่าวันหนึ่งเราอยากเป็นศิลปินมีเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ย
ไม่มี ยังไม่มีหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยก็ไปร้องคาราโอเกะ
อือหือ
ไปร้องกับเพื่อนๆร้องเล่นๆเนี่ยก็ปรากฏว่าเอ๊ะพอร้องแล้วทำไมมีคนชอบโต๊ะอื่นชอบด้วย
อืมอืมอืม
ตบมือกันอะไรเงี้ยมีคน
อ่าฮะอ่าฮะ
ขอให้ร้องต่ออย่างเงี้ยแล้วมันก็มีการประกวด สยามกลการ
อือหือ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นคนประกวดได้แต่เพื่อนน่ะอันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนไปซื้อไปสมัครมาให้
อืม
ไปประกวด
เพื่อนสมัครด้วยไหม
เพื่อนสมัครด้วยเพื่อนเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วเพื่อนสมัครแล้วมาซื้อมาให้เราชุดหนึ่ง
แล้วเพื่อนได้ไหม
เพื่อนไม่ได้
เนี่ยแหละโดยส่วนมากเป็นแบบนี้
มักจะเป็นอย่างนี้ที่เราเห็น
ส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้
ไป casting ไปสมัครนู่นนี่
เออแต่เป็นหนึ่งในนั้น
กลายเป็นว่าเราเข้ารอบเข้ารอบจากอัดเทปแล้วส่งไป
<laughs> คาดหวัง อือหือ
แล้วก็ผ่านหนึ่งรอบ100คนรอบ60คนอะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
เราก็เกิดความมั่นใจขึ้นทำให้เรากล้าร้องเพลงอะไรมากขึ้น ทีนี้จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือว่าปกติไปนั่งดื่มอยู่แล้วกลางคืน
อือหืออือหือ
ก็ reference ได้ชื่อผับว่าแดดซิตศาลาแดงนักร้องที่ร้องอยู่ที่นั่นเขาก็มาประกวดปีเดียวกับเรา แล้วเขาก็เห็นว่าเราร้องเพลงได้
อือหือ
แล้วเราก็ไปนั่งกินอยู่ปกตินักร้องจะออกคนหนึ่งเขาก็เลยเดินลงมาถามว่าสนใจจะร้องเพลงที่นี่ไหมครับ
อ่า
ใครไม่เอาอ่ะ มันถามว่าใครไม่เอา
คนอื่นไม่แน่คนอื่นอาจจะต้องแบบมีลังเลแต่คนนี้น่าจะโอเคครับ
ผมก็เลยบอกว่า จะไหวเหรอไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอ้ยเคยเห็นประกวดเขาพูดคำนี้
อ่า
แล้วเขาก็เลยให้ไปออดิชั่นกับคุณปัดสุวรรณสอน
อือหือ
คุณปัดบอกโอ้ยรับเลย
ก็โปรดิวเซอร์ชื่อดังไหม
รับเลย
อ่าฮะ
ก็เลยได้ร้องเพลงอยู่นั่นปีหนึ่งอะ
ร้องประจำเลย
ร้องกลางคืนอะ ใช่ หลังจากที่ร้องได้สิทธิ์อยู่ประมาณปีหนึ่ง นักร้องหลายคนก็ออกไปแล้วก็ไปเติบโตในค่ายเพลงมีนักร้องคนหนึ่งคือคุณเกษราไปอยู่ที่สโตนก่อน
อือหือ
เขาก็บอกเอ้ยมีโปรเจกต์หนึ่งเป็นเพลงแจ๊สมาร้องหน่อย
มันเป็นเพลงที่จะเป็นเพลงของตัวเองแล้วนะ
ใช่ใช่ก็เข้าไปร้องได้ร้องไป2เพลงอยู่ในอัลบั้มชื่อระเบง
ถูกปะ อือหือ คราวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินเต็มตัวถูกไหม
จริงๆไม่ค่อยกล้าเรียกหรอกแต่ว่าโอเคแล้วมันก็ไปรวมอยู่ในกลุ่ม
ใช่ มันใช่ มันใช่
ก็เป็นศิลปิน step ต่อมาหลังจากที่พอมีระเบงอะไรเงี้ยอัลบั้มเสร็จก็ไม่ได้ทำอะไรก็หยุดยาวแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทพอเรียนจบมาก็
ครับ
ช่วงนั้นแหละที่สานต่อคือ สานต่อเรื่องเพลงคือเปิดผับ
อืม
เปิดแล้วกินเองก่อนไหม
อ่า
เปิดแล้วก็กินแล้วก็มีเพื่อนฝูงมา
อือหือ
แล้วเราก็ร้องเพลงที่นั่นไปด้วย
อือหือ
เปิดอยู่ประมาณ2ปีกว่าก็เจอการจัดระเบียบสังคมของปุรชัยนี่จำได้แม่นทุกอย่าง
ซึ่งในขณะนั้นก็ยังไม่มีความฝันกับการ
ยัง
มีอัลบั้มเหรอ
จุดเปลี่ยนจริงๆที่มาตรงนี้ คุณนาทิวาโอเล้งอะ บก.
อ่า
สีสันเขาจะทำโปรเจกต์อัลบั้มให้น้าแอดน้าทิวาแกมีเขียนเพลงไว้เยอะแกก็ไปคุยกับทางวอร์เนอร์บอกว่า จะรวบรวมเพลงที่น้าแต่งทั้งหมดแล้วให้พี่แอดร้องคนเดียว นั่นคืออัลบั้มเดี่ยวแล้วเราก็เป็นลูกค้าโอเล้งแล้วเราก็ชอบขึ้นไปร้องเพลงคุณน้าก็เห็นอีกแล้วว่า
อืม อือ
ซ้งร้องเพลงได้
อ่า
เขาก็ชวนเราไปเป็นคอรัสร่วมอยู่ในนั้นอีกหนึ่ง step ที่เราได้ไปบันทึกเสียงร่วมกับศิลปินนักร้องนักดนตรีมืออาชีพ ยังไม่มีอัลบั้มเดี่ยวนะ
เป็นคอรัส
ใช่เป็นคอรัสน้าที่ว่าตัดสินใจมีคอนเสิร์ตที่หอประชุมธรรมศาสตร์
ครับ
ซึมเศร้าหงอแหง เราก็ได้ขึ้นไปเป็นคอรัสร้องสด
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ร้องเดี่ยวหนึ่งเพลงหน้าเวทีนี่คือการร้องเพลงเดี่ยว ครั้งแรกที่แบบ
ที่มันเป็นคอนเสิร์ตอ๋อ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวจริงที่เป็นคอนเสิร์ต มันก็ผ่านพ้นไปได้ดีก็กลายเป็นว่าพี่ๆนักดนตรีที่อยู่ในแวดวงตรงนี้เขาก็มองว่าเราทำได้ แล้วเขาก็เห็นว่าโอเคเราก็มีกำลังทรัพย์ด้วย ทำไมไม่ทำอัลบั้มเดี่ยวจนกระทั่งมาเจอ คุณป๊อกจากค่าย Classy Record ถูกเชิญเข้าไปในอัลบั้ม Jazz After Hour ซึ่งเป็นชุดแรกของค่าย
อืม อือ
Until ทีนี้หลังจากนี้พอเจอคุณป๊อกเนี่ยแล้วมันคุยกันถูกคอแล้วก็แนวเพลงมันตรงกัน
อือ
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้คุณป๊อกเนี่ยเป็นคนทำอัลบั้มเดี่ยวให้ผม
แล้วก็เลยกลายเป็น
ก็เลยเป็นอัลบั้มชุดแรกชื่อว่า My Wish คือความปรารถนาของฉัน
หรือชาติที่แล้วเรานั้นรักกัน จึงบังเกิดในชาติใหม่ เพราะคู่กันแล้วเลยไม่แคล้วคลาดไป
ที่ดีใจอันคือมีคนได้ยินเพลงเราจากสื่อที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม
มีวิทยุเปิดมีเห็น MV ชุดนี้ได้เข้าชิงสีสันอวอร์ดด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่เออ
ศิลปินชายศิลปินชายเดี่ยวแต่ว่าปีนั้นที่เข้าไปชิงก็คือเจอบีพีรพัฒน์เลย
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> ใครจะรอด <laughs> ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจแล้วก็เลยบอกก็เลยโทรหานะ อยากให้ผมทำต่อใช่ไหมเนี่ย
อ่า
<laughs> นะบอกก็ทำให้ดีที่สุดก็ทำไปอะไรเงี้ยบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าเวลาที่ใครรักที่จะทำอะไรก็ตามนะใช้เงินตัวเองก่อน
อ่า
เพราะว่าถ้าคุณไปขอเงินใครก็ตามมันจะถูกคาดหวังทันที พอเราใช้เงินตัวเองทั้งหมดไม่เห็นมีใครมาเดือดร้อนกับเราเนี่ย
อืม แล้วเราไม่คาดหวังในตัวเราเองเลย
แค่ได้ทำก่อน แค่ได้ทำ
อ๋อพี่ธงมองแค่นั้นเลย
ใช่ผมมองแค่นี้ก่อนแค่ได้ทำก่อน
นี่ไงศิลปินอาชีพแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็คือเรามองไหมว่าเสร็จแล้วปุ๊บเราอยากมีอีกสักอัลบั้มเราอยากอะไรอย่างเงี้ย
พอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงอ่ะก็มีความรู้สึกว่า
อือฮึ
ต้องไปต่อ
ก็เลยต่อยอดออกมาเรื่อยๆนี่เป็น
ตอนเป็นชุดนี้ที่สอง
Independent
ใช่มันเหมือนกับไต่ทีละ step อ่ะเราจะแก้ไข ข้อผิดพลาดจากชุดแรกยังไงอารมณ์เพลงชุดแรกเป็นยังไงเราจะบิดยังไงให้มันชุด2มันแตกต่างอะไรเงี้ยมีการคุยอยู่เรื่อยๆว่าคอนเซปต์ชุดต่อไปน่าจะเป็นอะไร
อือฮึ
นะครับแล้วก็สิ่งที่คาดหวังคืออนาคตถ้าเราสามารถใช้เสียงเราเนี่ยช่วยเหลือสังคมได้ก็ยังยินดีอยู่
อือฮึ
มีงานการกุศลมีอะไรเงี้ยยังอยากทำอยู่
อือฮึ
ครับ
ครับผมนะครับคำถามสำคัญครับในแง่ของการบริหารสองฝั่งซึ่งบางครั้งของคนในโลกยุคนี้เนอะ2025 ก้าวสู่2026เขาก็บอกว่าแนวคิดคนใหม่ๆมันต้องเลือกเราไม่อยากมีความกดดันฉันก็จะต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเท่านั้นแต่ว่าบางครั้งมันก็ทำให้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ได้
ครับ
พี่ซ้ง มีอะไรที่จะเป็นแง่คิดฝากสำหรับคนที่คิดแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่แค่เด็กยุคใหม่คนอายุน้อยคนอายุเยอะบางทีก็ยังคิด
มันควรจะมีอาชีพที่เป็นรายได้หลัก
อือหือ
ส่วนหนึ่งนะคือรายได้หลักเลย แล้วก็คุณก็บริหารเวลาเอาว่าคุณไปทำในสิ่งที่คุณรักก็อย่าให้รายได้หลักมันเสียหรืองานหลักเสียมันควรจะเป็นส่วนเสริมส่วนเติมเต็มให้คุณมีพลังในการกลับมาทำงานหลักมากกว่า
ซึ่งก็แล้วแต่เลยบางคนเขาก็จะถนัดในการชาร์จแบตด้วยการไปเที่ยว
ใช่ ได้
ไปคาเฟ
ไปเที่ยว่ได้
ไปกางเต็นท์ไปตกปลาแล้วแต่
ได้หมดได้หมดแล้วแต่
อ่าฮะ
ครับ
มองว่าคนยุคปัจจุบันมันมีคำว่า burnout ง่ายๆ
ผมว่ามันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน
อือหือ
ถ้าผมว่าถ้าถูกฝึกมานะตั้งแต่เล็กๆอ่ะฝึกให้ผิดหวังให้เป็นฝึก เสียใจให้เป็นฝึกไม่ต้องได้ทุกอย่างที่เราคาดหวังเนี่ย มันจะโตขึ้นมาแล้วมันจะโอเคถ้าคนที่โตมาโดยที่แบบไม่เคยเสียใจ
อือหืออือหือ
ไม่เคยผิดหวังพอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะยิ่งเจอความรุนแรงของความเสียใจและผิดหวังสูง
ภูมิต้านทานน้อยเนอะ
มันจะน้อยแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
แต่มีทุกเจนนะบอกก่อนมีทุกเจน
นะครับได้เป็นแง่คิดไว้นะครับทางในแง่ของการเติมเต็มพลังใจให้กับตัวเองนะครับ
ต้องเติม
ประโยคปิดท้ายครับแน่นอนครับอันนี้ Earthtalk Talk to the Earth สิ่งที่อยากจะบอกให้กับโลกใบนี้ซึ่งเอาเข้าจริงหมายถึงคนบนโลกด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่ซ้งอยากจะบอกอะไร
อยู่กับปัจจุบันให้ได้อยู่กับตัวเองให้เป็นถ้าเรารู้ว่า ทำไมมนุษย์ถึงเกิดมาบนโลกเนี่ยเกิดมาทำไมหรือทำไมถึงเกิดมาได้เนี่ย
อืม อ่า
มันจะหยุดอีกหลายอย่างที่เราไปทำ
อ่า
อันนี้ผมบอกไว้แค่นี้แล้วกันแต่ว่ามันคงยากนะว่า
ครับผม เข้าใจแต่ต้อง
ตัวเราเองก็ยังไม่ 100% อ่ะแต่ว่า ถ้ามันมีโอกาสมันก็ต้องทำให้ได้กลับมาอยู่ที่ตัวเองให้ได้
ถ้าคุยอีกหนึ่งรายการเป็นเรื่องของธรรมะนี่น่าจะได้ลึกเลยนะครับแอบบอกแบบนี้ครับว่าเริ่มต้นที่ทำรายการ Earth Talk เนี่ยครับพี่ซ้งเนี่ยเป็น list รายชื่ออันดับต้นๆที่บอกว่าจะต้องมาคุยด้วยแล้ววันนี้อย่างที่บอกครับว่าไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่ามีแง่คิดทั้งตัวเอิร์ธเองด้วยนะแล้วก็มั่นใจว่าคนที่นั่งดูอยู่น่าจะได้ซึมซับแล้วก็ได้แง่คิดกับหลากหลายเรื่องราวครับโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารสิ่งที่เราเป็นมนุษย์เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้เราก็ต้องกินเราต้องใช้แต่ยังไงเราจะสามารถเติมเต็มเรื่องของความ fulfill ให้หัวใจมันฟูแล้วก็มีพลัง กลับไปทำงาน กลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง แน่นอนครับหน้าที่มันมีหลากหลายเนอะเป็นลูกก็ต้องดีต่อพ่อแม่ ไหนจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องดีต่อลูก มีเรื่องของเจนแซนด์วิชมันดูโลกเศรษฐกิจต่างๆนานา วันนี้น่าจะได้แง่คิดเยอะมากนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ซ้งมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมว่ามันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน ถ้าถูกฝึกให้ผิดหวังให้เป็น ฝึกเสียใจให้เป็น ฝึกไม่ต้องได้ทุกอย่างที่เราคาดหวังเนี่ย มันจะโตขึ้นมาแล้วมันจะโอเค